สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศนะคะ โอ้โหสี่ฤดูค่ะ ทั้งแดดทั้งฝนทั้งหิมะลง เหมือนเดิมค่ะหนาวมากแอปเปิลออกไปข้างนอกมาไปเอาปลาจ่อมค่ะ กับเพื่อนเขาขายปลาจ่อม เลยอยากจะมากินให้ดู แล้วมีปลาจ่อมบ้านเราเขาจะกินกับกระเทียมใช่ไหมคะ กระเทียมแล้วก็พริกใช่ไหมคะ แล้วก็ขิงซอยนะคะ เป็นเหมือนเพราะว่าเขาแปลงมาแล้ว แปลงก็คือเขาปรุงมาแล้วเขาใส่ตะไคร้ใส่มะเขือใส่ เขาเรียกอะไรพริกอะค่ะในเครื่องในนี้มาอยู่แล้ว แต่แอปเปิลก็อยากจะเอามากินด้วยนิดหน่อยให้ทุกคนดู นี่เขาใส่กล่องพลาสติกมาอย่างดีเลยค่ะ อยู่ที่นี่เราก็ได้กินปลาจ่อมนะคะ <laughs> แอปเปิลชอบกินเหมือนกันปลาจ่อม เพราะว่าเราทำไม่เป็นค่ะที่นี่มันอากาศหนาวค่ะ ถ้าทำเขาก็ไม่เป็นค่ะ เขาจะเป็นอยู่ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็คือเดือนปลายๆเดือนกรกฎาเดือนสิงหาก็คือจะร้อนที่สุดในช่วงนั้นของหน้าร้อนที่นี่นะคะ แต่บางปีก็เหมือนที่แอปเปิลบอกแล้วค่ะ นิดเดียวหน้าร้อนแล้วหลังจากนั้นก็ทั้งฝนทั้งหนาวทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละมันทำให้คนที่นี่ไม่ค่อยจะยิ้ม เพราะว่ามันเกี่ยวกับอากาศด้วยนะคะ เพราะว่ามันพ่วงกันหมดเลยค่ะ แต่คนบ้านเรามันแดดแรงใช่ไหมคะยิ้มจนแบบเห็นไหมคะรอยตีนกา <laughs> คือยิ้มมาก ติดนิสัยเมืองยิ้มมาแต่แอปเปิลจะชิมให้ดูก่อนนะคะ เขาปรุงมาหมดแล้วเขาบอกว่าเปรี้ยวพอดีทุกอย่างแอปเปิลก็จะชิม ก็จะเป็นของแบบว่ามาจากเมืองไทยนะคะ โอเคเลยค่ะ เปรี้ยวแล้วพอดีเลยค่ะ ก็แอปเปิลมีกระเทียมนะคะ กินกับกระเทียม เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ เขากะได้เก่งมาก เนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่ก็คิดถึงอาหารบ้านเรา บ้านเราจะมีปลาจ่อม เขาเรียกพุงปลาใช่ไหมคะพุงปลาด้วยเขาทำอย่างนี้นะคะ อาจจะฟังดูแล้วแปลกๆนะคะว่าแอปเปิลกินอะไร <laughs> แต่เชื่อเถอะค่ะนี่เป็นอาหารที่แอปเปิลสรรหามา แล้วก็ชอบกิน ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ ของหมักๆดองๆอย่างนี้นะคะ ต้องมาจากบ้านเราจริง ๆ ถึงจะอร่อยนะคะแอปเปิลเคยทำที่นี่แต่ก็รสชาติก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เอาไว้จนแบบจนเหนื่อยอะค่ะ กว่าเขาจะเป็น แต่บ้านเรานี่เป็นมาเลยแล้วเขามาปรุงเครื่อง ใส่ตะไคร้ใส่มะเขือใส่พริก ที่บ้านแอปเปิลก็จะกินอย่างนี้แหละค่ะส่วนมาก ปลาจ่อมปลาร้าสับ แล้วก็จะมีขี้ปลาหรือว่าพุงปลาใช่ไหมคะ เราทำเหมือนปลาจ่อมนี่แหละค่ะแต่ใช้พุงปลาช่อนพ่อจะทำอร่อยมากค่ะ กระเทียม โชคดีอยู่คนเดียวไม่มีใครมาดมกลิ่น <laughs> เป็นข้อดีของคนโสดนะคะ บางทีก็มีเพื่อนมาหาค่ะบางทีก็ไม่มี แต่แอปเปิลว่าอยู่เป็นโสดแล้วก็ถ้ามีเพื่อนอย่างนี้ก็อยู่ใครอยู่มันดีกว่าค่ะเพราะว่าเราแก่แล้ว ก็คือชีวิตคู่คงไม่มีอีกแล้ว เพราะทุกคนต่างคนต่างแก่ก็คืออยากจะเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ไม่อยากมีพันธะไม่อยากมีอะไรมายุ่งย่าม ก็คือเจอกันก็เจอไม่เจอก็ช่างมันประมาณนี้แหละค่ะชีวิตแอปเปิลกับเพื่อน เรามีอายุเยอะแล้วก็ไม่อยากมีปัญหา เรื่องคู่เรื่องผู้ชายหรือเรื่องอะไรก็ช่างค่ะแอปเปิลไม่ชอบละ เออเป็นแค่เพื่อนกันนิดหน่อยไปเที่ยวไปโน่นนี่กันโอเคแต่ถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ขิง สุดยอดปลาจ่อมเจ้านี้ ถ้าใครอยากกินนะคะร้านน้องจินนะคะ เขาเอามามีจำนวนจำกัดค่ะบางคนนี่เอาเป็น10กล่องเลยนะคะ แต่แอปเปิลเอามาสองค่ะเก็บไว้อันนึงแล้วก็กินอันนึงแม่เขาทำมาจากเมืองไทย แล้วก็ส่งมา เป็นอร่อยมากค่ะ รับรองวันนี้ข้าวหมดกระติบหน่อย <laughs> เพราะนานแล้วแอปเปิลไม่ได้กินปลาจ่อม วันนี้ก็เลยกะว่าจัดเต็ม <laughs> คือไม่ยอมแบ่งเลยคือยกทั้งกระปุกเลยนะคะดูความเยอะของเขา แอปเปิลให้ดูนะคะ <laughs> นี่เป็นเยอะจริง <laughs> แล้วเขาใส่เครื่องใส่มะเขือใส่ตะไคร้ใส่พริกมาให้เราด้วยแต่แอปเปิลมีอีกต่างหากค่ะ นี่แหละเขาถึงว่า ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา เวลากลับไปบ้านเนี่ยแอปเปิลจะออเดอร์โน่นนี่นั่นนี่นี่นั่นของที่แอปเปิลอยากกินก็คือจากไซส์10ไปนี่เปลี่ยนเป็นไซส์12 <laughs> บอกตัวเองว่ากลับมาแล้วค่อยลด <laughs> เหมือนการลงทุนใช่ไหมคะ <laughs> โอ้โหอุตส่าห์รอมาตั้งนานว่าจะไปกินของอร่อยที่เมืองไทยเวลาไปถึงโน่นบางคนกระมิดกระเมแบบไม่อยากกินกลัวอ้วน แต่แอปเปิลบอกว่าขอหน่อยเหอะสัก3 อาทิตย์อย่างงี้จะกินสิ่งที่อยากกินนะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะค่ะ ตั้งแต่มีร้านน้องจินนี่เขาออเดอร์ของมานะคะ มีเกือบทุกอย่าง ที่ว่าของบ้านๆเรานะคะ ของที่แอปเปิลชอบกิน บางทีก็ติดธุระไปเอาไม่ได้อย่างนี้บางทีก็เสียใจอยากกินค่ะ แต่ก็มันก็ไกลอยู่นะคะ ขับรถประมาณ 30 กว่านาทีค่ะ ไปกลับก็เกือบชั่วโมง วันนี้โคไปให้น้องสาวโชว์ว่าบ้านเป็นยังไงอะไร เห็นบ้านแล้วก็สงสารค่ะ เพราะบ้านมันไม่มีใครมาอยู่ใช่ไหมคะเป็นแต่บ้านเป็นบ้านสวนใหญ่มากค่ะ บ้านของแอปเปิลที่เมืองไทยนะคะ สงสารค่ะ คือแอปเปิลไปส่วนมากปีละครั้งก็ไปนอนประมาณอาทิตย์หนึ่งบางทีอย่างมากก็10 วัน เห็นแล้วสงสาร แล้วขนุนที่แอปเปิลปลูกไว้นะคะเขาดกมากค่ะปีนี้ ที่นี่แอปเปิลซื้อเขากล่องหนึ่ง10 ปอนด์ก็คือเป็น430 บาท 10 ปอนด์ก็คือครึ่งกิโลค่ะ รวมทั้งเม็ดด้วยนะคะ แต่ที่บ้านแอปเปิลนะคะ เมื่อเช้าน้องบอกสุก2ลูกเลย คือลูกเบ้อเร่อประมาณ5 6 6 6 7 กิโลลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห คิดถึงบ้านเลย ตลกกับพี่สะใภ้ คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก <laughs> คนปลูกนั่งอยู่นี่แต่ไม่ได้กิน ที่จริงเวลาแอปเปิลไปบางทีก็มีสุกบ้างค่ะ แต่น้อยมากโอกาส อร่อยค่ะ ขอบอกนะคะ ปลาจ่อมนะคะ ไม่รู้บ้านเราหน้านี้จะมีไหมในตลาด แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าไปหาดีๆ อาจจะเจอ แล้วต้องเป็นเจ้าที่อร่อยด้วยนะคะ บางเจ้านี่เขาปรุงไม่เป็นบางคนน่ะ เอามาขายเฉยๆ อย่างเงี้ย เวลาเราชิมนี่ใส่แต่ผงชูรสนะคะ บางเจ้านะ ต้องดูด้วยค่ะ ซื้อมาถุงเล็กๆ ก่อนค่ะ มาชิม ถ้าอร่อยค่อยกลับไปซื้ออีก แต่เจ้านี้ของน้องจินเอามานี่แม่เขาทำนี่ โอ้โห ของแท้ค่ะ อร่อยมากเลย ไม่เสียดายเงินเลยอะ โอเค แอปเปิลให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน <laughs> เขินนิดหน่อย เพราะว่าเป็นแหม่มกะปิอยู่ถึงอังกฤษ แต่ทำไมยังกินปลาร้าปลาจ่อม <laughs> เชื่อเถอะค่ะ deep down เรายังเป็นคนไทย <laughs> เราชอบอาหารที่สมัยก่อนเรากินยังไง เราก็อยากกินอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอปเปิลด้วย เดี๋ยววันหน้าแดดดีเราจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวมีอะไรให้มาดู เดี๋ยวแอปเปิลเอามาให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ